สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Double A Together Turkey
วันนี้จะไปไหนกันคะ
ไปโรงเรียนไม่ใช่โรงเรียน
ไม่ วันนี้เรามีนัดทานอาหารกับคุณครูแล้วก็เพื่อนๆผู้ปกครองด้วยค่ะลูก
ไป
โอเค เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ Are you ready?
เย่
Let's
โก้
วันนี้หล่อเลยหล่อปะ หนูก็ไม่รู้ หล่อไหมครับพี่เลน หล่อเอาไปลูกปะ ไปครับอ่ะ วางรถ สำหรับบริเวณนี้นะคะ เมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วก็จะเป็นถนนคนเดิน ซึ่งแม่ก็เคยมาขายของอยู่ปีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าร้านอาหารบริเวณชายฝั่งทะเลเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปตามหาร้านอาหารที่เราจะไปกันนะคะ ไงคะ ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้น ยังหาร้านอาหารไม่เจอกันนะคะ เพราะว่าแถบริมทะเลตรงนี้ก็จะเป็นบรรดาร้านอาหารทั้งหมดเลย <laughs> สรุปมาผิดกันนะคะ ย้อนกลับไปเลยจ้า ไปค่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะมาอาบแดดกันแล้ว
ให้พูดถูกตอนที่นี่หนูไม่ หนูไม่เคยมาเลยนะ ตอนเด็กหนูเคยมาแล้ว
ตรงนี้หนูก็ไม่เคยมาหรอกลูก ตรงเนี้ยตอนกลางคืนน่ะมันก็จะมีแบบเปิดเพลงเสียงดัง นักท่องเที่ยวเขาก็จะมานั่งดื่มกันตรงเนี้ย
ที่บ้านหนูก็ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เสียงดัง
ตรงนั้นเป็นการแสดงที่โรงแรมลูก บางคนเขาไม่ได้ออกมาร้านอาหารเขาก็นั่งกันอยู่ที่โรงแรม โรงแรมก็จะมีการแสดงให้ด้วยไงคะ เจอไหมเนี่ย จะเจอไหม อ่า เจอแล้วค่ะ ความรีสอร์ท เจอแล้ว เจอแล้วหนู คุณแม่มากันแล้วนะคะ <laughs> นี่เลยค่ะร้านนี้นะคะ เด็กๆมากันเยอะแล้ว อ่ะไป ตอนนี้คุณครูก็มาถึงแล้วนะคะ วันนี้คุณครูพาภรรยาแล้วก็ลูกสาวมาด้วยนะคะ ลูกสาวครูก็จะเรียนอยู่ชั้นป สอง เหมือนกันแต่ว่าแยกห้องกันนะคะ ระหว่างนี้คุณครูก็เรียกพี่เรนเข้าไปซักถามด้วยนะคะ ถึงอาการป่วยว่าหายหรือยัง แล้วก็ภรรยาที่นั่งอยู่ข้างคุณครูนะคะ เวลาที่โทรมาหาคุณครูอะน้องเอเนสก็จะคุยด้วยตลอดเลยนะคะ ครูก็จะรักเด็กทั้งสองคนนี้มากเลยค่ะ เวลาแม่ไปด้วยพี่เรนก็ค่อนข้างจะขี้อายนิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็เลยต้องตามไปเล่นกัน เออไป เออไปค่ะ ไปเล่นให้สนุกนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้โต๊ะผู้ปกครองก็เริ่มที่จะเสิร์ฟชาแล้วก็อาหารเช้าแล้วนะคะ แต่ว่าของเด็กๆก็ต้องรอถามกันนะคะ ว่าเด็กๆจะกินรูปแบบไหน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายแล้วก็ฮอทดอกนะคะ แล้วก็จะมีขนมปังที่ใส่ชีสนะคะ นี่แหละค่ะหน้าตาอาหารเช้าของคนตุรกีนะคะ ซึ่งเขาก็จะจัดมาในเซตเดียวกันแบบหลากหลายมากเลยนะคะ จะทานคู่กับซิมิตหรือว่าขนมปังงาแล้วก็ขนมปังทั่วไป แต่ว่าที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือจะต้องดื่มชาด้วยนะคะ กินได้แล้วค่ะพี่เลน เอาซอสไหมลูก
Kaşarlı. Tabağı alayım ben. Tabii.
<laughs> หลังรับประทานอาหารเสร็จคุณครูก็จะไปนั่งกับผู้ปกครองแต่ละท่านนะคะ เพื่อพูดคุยถึงการเรียนของลูกของแต่ละคนนะคะ ซึ่งของพี่เรนกับน้องเอเนสก็ไม่ค่อยจะมีปัญหานะคะ เพราะว่าคุณครูบอกว่าสามารถที่จะเรียนรู้ได้ดี ซึ่งบาบาก็บอกไปนะคะว่าก่อนที่น้องจะมาเนี่ยบาบาค่อนข้างจะกังวลนะคะ ว่าน้องจะพูดภาษาตุรกีไม่ได้หรือว่าเรียนไม่รู้เรื่องเข้ากับคนอื่นไม่ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้สบายใจขึ้นมากเลยค่ะ เพราะว่าเด็กๆสามารถที่จะพูดคุยเข้ากับเพื่อนๆได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เท่าที่สังเกตคุณครูก็จะคุยกับครอบครัวเราเยอะที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ภรรยาของคุณครูนะคะ ก็จะมาคุยกับแม่ด้วย เพราะว่าเราก็หัวอกเดียวกันนะคะ เพราะว่าภรรยาคุณครูก็อยู่ที่อิสตันบูลนะคะ กว่าจะได้กลับไปบ้านทีก็นานเหมือนกัน ก็จะมีความคิดถึงบ้านเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะต้องกลับบ้านกันแล้วนะคะ เด็กๆยังไม่อยากจะกลับเลย
ไปค่ะอาลาเพื่อนๆก่อน Yarın görüşürüz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Şu arkadan da çıkamıyorum.
Güneş bye bye. Görüşürüz.
Sarılmasını da bilmiyorum.
Teşekkür ederim herkese.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Görüşürüz. ไปค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวทำการบ้านได้แล้วนะคะลูก นะนายเนส มาทำการบ้านค่ะ
ไม่
ทำไมคะ
ค่อยทำ
นั้นพรุ่งนี้ก็ไม่มีอะไรไปส่งคุณครูนะ
ไม่
ไปรีบไปทำลูกไปแล้วคุณเก่ง
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน อ่ะ ให้พักครึ่งชั่วโมงนะคะ
โอเค
ตอนนี้ก็ให้บา
Bir.
Bir
บารับหน้าที่
P
ve
สอนการบ้านเด็กๆไปก่อน นะคะสักประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะว่าเดี๋ยวสี่โมงเย็นบาบาก็จะต้องเข้า
P kaç? yirmi. Tamam, bu doğru.
งานแล้วค่ะ
Bunu yap kendin. Bakmadan yap sen, say kendin. Öğren. O kaç? on beş miymiş L?
Evet bak. on beş değil mi?
Şimdi orada L'ye bakarken başlığa bak şimdi. beş A bir zaten biliyorsun. Ve şöyle bak. V, Y, Z.
Ya dur bir dakika.
Z yirmi dokuz olduğuna göre
Abi.
sonra öyle saymaya gerek yok. V, Y, Z değil mi son üç?
Seni çok ay gece
Baba.
seni çok seviyorum.
อ่ะเนสจุ๊บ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 
Baba inşallah gece görüşürüz. Seni çok seviyorum.
Hadi görüşürüz oğlum.
İnşallah gece görüşürüz. Seni çok seviyorum.
Ben de
İyi çalışma.
hadi bay bay.
Bye bye.
Tamam, bay bay.
Hadi bay bay.
Bunu otele götür.
และสำหรับเย็นนี้นะคะ เด็กๆก็ขอทานเป็นเบอร์เกอร์กัน เดี๋ยวเราก็จะมาทำขนมปังเบอร์เกอร์กันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเนื้อเราก็จะใช้เป็นเนื้อสำเร็จที่มีอยู่ในตู้เย็นแล้วนะคะ ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
อ่า
อ่านะ เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึงโอ้ยแบบนะ
หนูก็เคยเป็นแบบนั้นเหมือนกัน
เอออ่ะ อันนี้ยีสต์พองยังลูก ขึ้นยัง
พองไอ้ยาง
อ่ะ ยังไม่ขึ้นเหรอ ขึ้นแล้วเนี่ยมันปุปุขึ้นมาแล้วลูก
ฟองเหรอ
ใช่ค่ะ ถ้าฟองมันปุปุแสดงว่ายีสต์มันทำงานแล้ว เดี๋ยวใส่อันนี้เข้าไปสองช้อน ขนมปังจะได้นิ่มๆ
ขนมปังเค้ก อีกขนมปัง
เบอร์เกอร์
ใช่ แม่ฟองมันใหญ่ขึ้นแล้ว
เออ อ่ะ ใส่แป้งลงไปลูก ค่อยๆใส่นะคะ ทำไมต้องทำขนมปังทานเองคะ เพราะอะไรลูก
ก็หนูเป็นคนบอกว่าจะ ก็หนูเป็นคนบอกว่าจะกินเองไม่ใช่เหรอ
เออ แล้วทำไมแม่ไม่ให้แม่ซื้อขนมปังเบอร์เกอร์ล่ะ
เดี๋ยวเปลืองตังค์
เปลืองตังค์ แล้วอะไรอีก
เปลืองตังค์แล้วเดี๋ยวกินไม่หมดอีก
อืม เราจะบอกว่าแป้งอันนี้มันเป็นแป้งไอ้นั่นลูก แป้งแม่ผสมแป้งขนมปังโฮลวีตไปด้วย
แป้งคลาสสิกเหรอ
แป้งโฮลวีตมันจะ มีสารอาหารเยอะกว่าแป้งธรรมดาไงลูก อ่ะ ต่อไป
อ๋อแม่อันนี้มันเอาขึ้นได้
ใช่ค่ะ
อะไร
เดี๋ยวก่อนนะแม่ขอคนก่อนลูกกดอ่ะ push เสร็จแล้วหนูก็ต้องกดลงอ่ะ push อ่ะค่ะปล่อยอ่ะโอเค แล้วพอเสร็จแล้วนะคะลูก วิธีการ ตรงเนี้ยเวลาหนูหมุนใช่ปะหมุนมันก็จะเป็น speed เห็นไหมหนึ่ง สอง
อ๋อ
หมุนกลับคือลดลง อ่ะ หมุนขึ้น หนึ่ง สองใช้แค่ speed สองพอเราหนูจะกดก็ปัชล่ะ
ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ต้องกดค้างไว้หรืออะไร
ไม่ต้องหรอกกดได้เลย กดให้ตรง อืม
speed สองแรงอย่างนั้นเหรอ หนูขอดูหน่อย นะครับน้องขอดูหน่อย
หน่อยหนูขอจับนิดหน่อย
เอออ่ะกดลงไป อ่ะไม้พายกดแต่อย่าเพิ่งนี่
เฮ้ยง่ายนะเนี่ยจะ
วิธีการหนูต้องกดแป้งลงไปให้มันลงข้างล่างก่อน
แล้วก็
แล้วก็นวดต่อ
Push
ไม่ต้อง push ลูกไม่ต้อง push อ่ะเดี๋ยวเราก็จะพักแป้งไว้ก่อนสี่สิบนาทีนะคะ
สี่ อีสี่ละ
เดี๋ยวรอแป้งขึ้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาปั้นก้อนกัน
นะ นะครับงั้นเดี๋ยวหนูล้าง
ครับลูก ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวแม่
แม่ครับหนูขอจับนิดหน่อย
ตอนนี้แป้งของเราก็ขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำเป็นโดไว้นะคะ
อ่ะเอาแป้งออกมา
เอาแป้งออกให้หมด
ไอ้
ว้าว
เอาแป้งออกให้หมด
อ่ะ ไป
ทำกล่องไปเล่นตั้งเยอะกว่าของหนู
นะครับเราก็ตัดแบบเนี้ย
อ่ะตัดแบ่งครึ่งลูก
อืมนะครับตัดเหรอ
อ่ะตัด
อืมเราก็ตัดแบบนั้น
ตัดก้อนใหญ่ๆพี่เลนหนูจะเอาเป็นก้อนเล็กกับลูกเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ก้อนใหญ่แค่ไหน
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วหนูเอาไปชั่งให้ได้ร้อยห้าสิบลูก
ก่อน ยังไม่ได้ครึ่งทางเลย
ร้อยสี่สิบเก้า
แล้วก่อน
โอเค
อันนี้น้ำหนักเท่าไหร่
โอเค
ขอบคุณครับผมอ่ะวางกันเดี๋ยวแม่ทำ อ่ะก็นัดรวมกันไปได้เลยลูกปะเออเท่าไหร่ เดี๋ยวทำ
ร้อยแปดสิบสี่
โอเคไม่เป็นไรลูกอันนั้นเก็บไว้ให้บาบากินขนมปังไงลูก
แล้วก่อน
เออ
หนูก็ขอทำ
อ่ะตาพี่เล่นอ่ะกลับด้านอ่ะ เจ็บกินแค่อันนี้ก็พอใช่ไหม
เมื่อกี้มันเคี่ยวนิดหน่อย
หมุนไปยี่สิบได้ไหมคะ
หนูขอทำ onion ก่อน
อะไรนะ มันมันเรียกว่าอะไรลูก
onion
รู้ได้ไง
ก็ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า onion ไม่ใช่เหรอ
จริงเหรอ
จริง
แล้วไอ้นั่นล่ะมะเขือเทศล่ะ
แม่ onion คืออะไร
เออ
นี่ไงหอมใหญ่เนี่ยบอกไม่รู้จักนะ
tomato
หั่นบางๆสิลูกเดี๋ยว
โคโนก็ขอหน่อย
ระวังนะคะ
โนแต่ว่าหนู
อ่ะสองรอบอ่ะ
อ่ะเราคนละสองรอบอ่ะ
นั้นลูกขอใส่ก่อนได้ป่ะ
เรียบ อย่าเพิ่งใส่สิคะเดี๋ยวไว้ใส่ข้างล่างสิลูกอ๋อเดี๋ยวหั่นขนมปังแล้วมันก็จะมีที่ว่างข้างล่างไงค่ะ
เอ้ย
เออ ลืมขนมปังลืมใส่งา ไม่เป็นไรเนาะ
โอ้
ไม่เป็นไร
จะใส่ไหมล่ะ
ตาย
ไม่ใส่ใส่ไม่ได้เลยเพราะมันแห้งละ
เลย มันออกได้แล้ว
อืม
แม่ไหน
มันร้อนหรือเปล่า
ร้อนไม่ร้อนหรอกชีสไม่ร้อนปล่อยปะ
อ๋อตอนทำไมมันถึงละลายล่ะ
ก็ชีสมันโดนความร้อนมันก็จะละลายลูกร้อน ว้าว เห็นไหมหอมเลย อ่ะใส่ผักเข้าไป
แม่ของหนูก็ขอ
เดี๋ยวขนมทำหนูไงอ่ะ เอานี่มะเขือเทศใส่เอ๊ะนี่ใส่ข้างล่าง ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้เดี๋ยวหนูเผ็ดลองไปกินข้างในแล้ว Afiyet olsun.
ซา
Sağ olun. อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย ขนมปังอร่อยไหมลูกขนมปังทำเองน่ะ อร่อย เออ เก่งมากครับผมอร่อยไหม
อืม
อร่อย เดี๋ยวตอนมืดไปออกกำลังกายกันต่อนะคะ
นี่สนามเด็กเล่นเหรอ
ใช่ค่ะอืมน้อยเนสกินน่าอร่อยอ่ะอืมเก่งมากครับผม
อืม
น้อยเนสไปลูกไป
รู้ชาร์จแบตอยู่ English?
English, okay. Are you ready?
Yes.
Where will you go, Enes?
What are you doing?
We will go playground.
Play cat?
Yes, playground.
What are you doing?
What will we do there?
I don't know.
I don't know. ไปได้กันเลยดีหรอ
Ne yapıyor?
Ne yapıyor? Nasılsın? Hı?
Ne dediğini anladım. Nasılsın dedi. Korece söylüyor. Kore.
แม่คะ
ให้แม่เหรอ
ใช่
นึกว่าดมกินหน่อย
ขอบคุณครับผม มีกินเหรอ ไม่มีกิน มันคือดอกอะไรลูก อันนี้ดอกอะไรคะ
ตอนชาย
ซันชาย <laughs> ไม่ใช่ลูก ดอกชบา
อุ้ยใช่
ดอกชบาลูก
วันนี้มัน
ขอบคุณนะคะ
วันนี้คืออะไร
เกสร ข้างล่างคืออะไร เกสรตัวผู้ เห็นไหมข้างล่างที่เป็นตุ่มเหลืองๆอะลูก เกสรตัวผู้ แล้วข้างบนที่เป็นจุด จุดแดงๆอะค่ะ
เรืออะไร
เกสรตัวเมีย
เกสรตัวเมียทำไมจึงเหมือนเชื้อโรค
เชื้อโรคเลยเหรอ
ใช่แม่ครับ อ่ะ
ขอบคุณครับ
และคลิปนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ